ธนาคารกสิกรไทยร่วมกับเมืองไทยประกันชีวิต ออกกรมธรรม์ Super Saving ออมทรัพย์รับเยอะ จ่ายเบี้ยประกันเพียง ห้า ปี คุ้มครองนานถึง สิบ ปี ได้รับเงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีที่ หนึ่งถึงเก้า และปีที่ สิบ ครบสัญญา รับเงินคืน หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วได้รับผลประโยชน์ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถนำเบี้ยประกันไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะ รับประกันสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หนึ่ง เดือนจนถึง หกสิบห้า ปี ทุนประกันเริ่มต้น หนึ่งแสน บาทจนถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ บลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวม บัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด ยี่สิบสี่ทับสิบสี่ อายุประมาณ หก เดือน ขนาดโครงการประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ผลตอบแทนประมาณ สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เริ่มขายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ธนาคารธนชาตออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์อายุ สิบ ปี เสนอขาย แปด ล้านหน่วย มูลค่า แปดพัน ล้านบาท และมีตราสารสำรองจำนวนไม่เกิน ห้า ล้านหน่วย มูลค่าไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ บมจ.อิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์ หรือ ไอ ที ดี เตรียมเสนอขายหุ้นกู้วงเงินประมาณ หกพัน ล้านบาท อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท และหุ้นกู้สำรองสำหรับเสนอขายเพิ่มเติมอีก หนึ่งพัน ล้านบาท อันดับความน่าเชื่อถือจาก ทริส Rating อยู่ที่ Triple B ลบค่ะ เสนอขายตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงเทพค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ